พรรคเศรษฐกิจใหม่
ยั้งนะคะการ สืบทอดอำนาจ ของคสช
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกหน่วยเลือกตั้งในประเทศไทย เพื่อให้สาธุผมไปด้วยกันนะครับ นะเดี๋ยวช่วยกันตบมือดังๆจะได้เอาคุณประยุทธ์ออกไปสักทีนะครับ
แม้ตัวเลขจะยังไม่นิ่ง แต่ก็ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เรายังมีแนวร่วมที่ ต้องพูดคุยกันอีก ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเราได้เสียงข้างมากได้ฉันทานุมัติ จาก พี่น้องประชาชนแล้วนะคะ แน่นอนว่าความคาดหวังของพี่น้องประชาชน ก็อยากที่จะให้เราได้ทำตามสิ่งที่เป็นสัญญาประชาคมก็คือหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.และเราจะเดินตามทุกอย่างตามกติกา อย่างมีมารยาทนะคะ และก็จะส่งเสริมให้เกิด วัฒนธรรมการเมืองที่สร้างสรรค์
ผมมองเห็นว่าสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน นะครับอยู่ในภาวะที่อำนาจ ที่ไม่เป็นประชาธิปไตย พยายามต้องการเข้ามามีบทบาท หลังจากการเลือกตั้งไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในระยะยาวจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำให้เสียงของประชาชนได้รับการทำให้เป็นจริงเราต้องการที่จะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.ซึ่งเจตจำนงเหล่านี้เราเชื่อว่าเป็นเจตจำนงที่ได้รับฉันทามติได้รับเสียงข้างมากจากประชาชนข้อที่สามนะครับยืนยันเหมือนเดิม ว่า นายกรัฐมนตรีควรจะต้องมาจากพรรคที่ได้สสเป็นอันดับหนึ่ง ในการเลือกตั้ง พรรคอนาคตใหม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีเราเห็นว่านายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมกับประเทศไทยมากที่สุดในวันนี้คือคุณหญิงสุดารัตน์